สนุกคิดสนุกโค้ดกับ KidBright ตอนหนูน้อยนักแข่งกับ Tuk Tuk Kid เอาละหนูน้อยนักแข่งและน้องๆหนูๆทั้งหลาย ตอนนี้เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ คือการเป็นตัวแทนของโลกเข้าแข่งขันชิงแชมป์เจ้าความเร็วแห่งกาแล็กซี่ นี่รับเอาสิ่งนี้ไป
ว้าว นี่คืออะไรกันครับ
นี่คือ Tuk Tuk Kid เธอจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองในการประกอบเชื่อมต่อและปรับแต่งเพื่อให้ Tuk Tuk Kid ของเธอชนะในการแข่งขันนี้ให้ได้ แต่ก่อนอื่น เธอจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ Tuk Tuk Kid ก่อนว่าคืออะไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง งั้นอย่ารอช้าไปทำภารกิจกันเลย ภารกิจที่ 1 ทำความรู้จัก Tuk Tuk Kid กันก่อนนะ Tuk Tuk Kid เป็นรถประดิษฐ์ขนาดเล็กที่สามารถวิ่งตามเส้น โดยเราสามารถกำหนดเส้นทางเพื่อให้รถวิ่งตามเส้นทางที่เราต้องการได้ ส่วนประกอบของ Tuk Tuk Kid ได้แก่ ฐานแผ่นอะคริลิกใช้เป็นฐานรถ กระดาษแข็งที่เป็นโครงรถ KB Chain 2CH 1A DC Motor Driver เกียร์มอเตอร์ ล้อรถ ล้อลากรอบฟรี สายไฟ jumper บอร์ดตรวจสอบเส้นที่มี Reflective Optical Sensor สกรู น็อต M3 แกนพลาสติก น็อตและสกรูแบบพลาสติก แกนล็อกล้อด้านใน กาวสองหน้าชนิดหนา สายไมโคร USB แบบสั้น Power Bank และพระเอกของเราคือบอร์ด KidBright และอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันได้แก่ สนามที่กำหนดทางให้เป็นเส้น เพื่อให้รถสามารถวิ่งตามได้ โอ้ย เก่งมาก ภารกิจที่ 1สำเร็จแล้ว รับไปเลย หมวกกันน็อกนักแข่ง ขอให้น้องๆหนูๆตั้งใจทำภารกิจต่อไปกันนะ ภารกิจที่ 2 มาฝึกประกอบ Tuk Tuk Kid กันนะ เริ่มจากได้เวลาบัดกรีสายไฟให้กับมอเตอร์ 1 และมอเตอร์ 2 แล้ว โดยมอเตอร์1บัดกรีสายไฟสีเทาอยู่ขั้วด้านบนและสีดำอยู่ขั้วด้านล่าง มอเตอร์2บัดกรีสายไฟสีแดงอยู่ขั้วด้านบนและสีส้มอยู่ขั้วด้านล่าง ต่อมาติดตั้งมอเตอร์1และมอเตอร์2ที่ด้านล่างของฐานพลาสติก โดยร้อยพลาสติกใสจากด้านล่างของฐานพลาสติกบริเวณที่จะติดกับมอเตอร์ทั้ง2ตัวตัวละ2ข้างติดตั้งมอเตอร์2โดยให้ขั้วทองแดงทั้งสองหันไปหามอเตอร์1ไขน็อตยึดติดกับมอเตอร์ให้แน่น จากนั้นวางมอเตอร์1โดยให้ขั้วทองแดงทั้งสองหันไปทางมอเตอร์2เสร็จแล้ว เรามาประกอบล้อให้กับมอเตอร์ทั้งสองโดยติดล้อใหญ่ไว้ด้านนอกและติดล้อเล็กไว้ด้านใน จากนั้นใช้น็อต2ตัวยึดมอเตอร์ driver เข้ากับฐานพลาสติก แล้วนำสายสัญญาณจากมอเตอร์มาเสียบเข้ากับช่องเสียบด้านบนของมอเตอร์ driver ฝั่งที่ติดกับน็อตแบบนี้ แล้วนำสายสัญญาณอีกเส้นมาเสียบเข้าที่ด้านล่างของมอเตอร์ driver และปลายสายอีกด้านก็จะถูกนำไปเสียบเข้ากับบอร์ดตรวจสอบเส้นต่อไป นำสายสัญญาณจากมอเตอร์ driver มาเสียบเข้ากับช่องที่ 2 จากซ้ายของบอร์ดตรวจสอบเส้น มาถึงขั้นตอนนี้เราก็จะติดบอร์ดตรวจสอบเส้นทับมอเตอร์ driver โดยติดตั้งเสาสั้นทั้ง 4 จุดของฐานพลาสติกเพื่อยกบอร์ดตรวจสอบเส้นให้สูงกว่ามอเตอร์ driver แล้วใส่น็อตยึดด้านล่างของเสาให้แน่น ติดบอร์ดตรวจสอบเส้นและไขน็อตยึดเอาไว้ จากนั้นนำล้อหน้ามาติดตั้งกับฐานพลาสติกโดยใช้น็อตยึดทั้งหมด4ตัวด้วยกัน แล้วพลิกอีกด้านของฐานพลาสติกขึ้น ร้อยปลายสายสัญญาณอีกด้านจากบอร์ดตรวจสอบเส้น ผ่านช่องกลมขึ้นไปด้านบนของฐานพลาสติก นำบอร์ด KidBright เชื่อมต่อเข้ากับสายสัญญาณจากบอร์ดตรวจจับเส้น จากนั้นติดตั้งเสายาว2จุดเพื่อใช้วางบอร์ด KidBright ให้สูงขึ้น ติดกาวสองหน้าเพื่อยึด power bank เข้ากับฐานพลาสติก นำ power bank มาประกอบบนฐานพลาสติกให้ปลายสาย micro USB อยู่ฝั่งเดียวกับช่องเสียบของบอร์ด KidBright ที่จะนำมาติดตั้ง แล้วนำบอร์ด KidBright มาติดตั้งบนเสาและขันน็อตยึดให้แน่น เชื่อมต่อสายไมโคร USB จาก Power Bank เข้ากับบอร์ด KidBright เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้บอร์ดทำงานได้ จากนั้นนำกระดาษแข็งที่ใช้เป็นส่วนภายนอกของตัวรถมาประกอบเข้ากับโครงรถที่เราได้ประกอบไว้ ส่วนน้องๆหนูๆคนไหนอยากระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ก็ลงมือจัดการได้ตามจินตนาการเลยนะ แต่ก่อนที่รถของเราจะวิ่งได้นั้น ต้องเขียนบล็อกคำสั่งในโปรแกรม KidBright IDE บนคอมพิวเตอร์ที่จะใช้เชื่อมต่อกับบอร์ด KidBright กันก่อน หากใครยังไม่มีโปรแกรม KidBright IDE ก็เข้าไปดาวน์โหลด และดูวิธีการดาวน์โหลดได้ที่ www.kid-byte.org จากนั้นดาวน์โหลดปลั๊กอินสำหรับการเขียน Blockly Code เพื่อใช้สั่งงานบอร์ด KidBright ให้ทำงานโดยสามารถดาวน์โหลดปลั๊กอินได้ที่ www.kid-byte.org กดเลือกหัวข้อดาวน์โหลดในแถบปลั๊กอิน เลือกหัวข้อ Motor Plugins แล้วทำการติดตั้งปลั๊กอิน โดยเปิดใช้งาน KidBright IDE จากนั้นคลิกตรงแถบเมนูด้านซ้ายบน ตรงคำสั่ง Plugins แล้วเลือก Install Plugins เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วคลิก Open จากนั้นโปรแกรม KidBright IDE จะปิดลงและเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าการติดตั้งปลั๊กอินเสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อมาเรามาสร้างชุดคำสั่งกัน ซึ่งในส่วนแรกเป็นโค้ดที่กำหนดชื่อของเซ็นเซอร์ เปลี่ยนชื่อตัวแปร x เลือก rename variable ใส่ชื่อ b1 ในกล่องข้อความ และทำเช่นเดียวกันกับ b2 ในชุดคำสั่งนี้ B2 คือเซ็นเซอร์บิต 10 จากนั้นเลือกคำสั่ง Logic แล้วเอา if do มาวาง กดที่รูปเฟืองเอา else if มาวางใต้ if ทั้งหมด 3 ชิ้น เราก็จะได้คำสั่งเปรียบเทียบทั้งหมด 4 กรณี จากนั้นในหมวด Logic เลือกคำสั่งเปรียบเทียบ and และคำสั่งเปรียบเทียบเท่ากับมาวางด้านซ้ายและขวา จากนั้นในหมวด Match เลือกบล็อกตัวแปรและบล็อกค่าคงที่มาใส่ทั้งซ้ายและขวาของบล็อกเงื่อนไขเปรียบเทียบเท่ากับ เท่านี้บล็อกเงื่อนไขการเปรียบเทียบก็เสร็จแล้ว จากนั้นเลือก Flux Motor และเลือกบล็อกคำสั่ง DRV 8830 Speed Motor มา 2 อัน เพราะเราจะมีการสั่งให้มอเตอร์ทั้งด้านซ้ายและขวาทำงาน และเลือกค่าบล็อกคำสั่งค่าคงที่มาใส่ให้กับบล็อกทั้ง 2 อัน เลือก Delay 0.5 มาวางต่อก็จะได้เงื่อนไขในการเปรียบเทียบและคำสั่งที่ทำในกรณีแรกเสร็จแล้ว จากนั้นทำการ Copy ค่าทั้งหมดมาใส่ใน else if อันที่ 2 โดยการคลิกขวาเลือก Duplicate แล้วนำมาวางต่อ else if อันที่ 2 เราก็จะได้ 2 เงื่อนไข และทำซ้ำจนกระทั่งได้ครบ 4 เงื่อนไข ซึ่งในส่วนแรกเป็นโค้ดที่กำหนดชื่อของเซ็นเซอร์ ในชุดคำสั่งนี้กำหนดให้ B1 คือเซ็นเซอร์บิต 0 และ B2 คือเซ็นเซอร์บิต 10 ส่วนต่อมาเป็นโค้ดที่ถ้า B1 และ B2 อ่านค่าได้ 0 จะสั่งงานมอเตอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 วิ่งด้วยความเร็ว 50% เท่ากัน ผลที่ได้คือรถจะวิ่งเป็นทางตรง ส่วนต่อมาเป็นโค้ดที่ถ้า B1 อ่านค่าได้ 0 และ B2 อ่านค่าได้ 1 คือเซ็นเซอร์ B2 เจอเส้นจะสั่งงานมอเตอร์ตัวที่ 1 วิ่งด้วยความเร็ว 70% และตัวที่ 2 วิ่งด้วยความเร็ว 55% ผลที่ได้คือปรับสมดุลให้รถเลี้ยวไปทางซ้าย ส่วนต่อมาถ้า B1 อ่านค่าได้ 1 และ B2 อ่านค่าได้ 0 คือเซ็นเซอร์ B1 เจอเส้นจะสั่งงานมอเตอร์ตัวที่ 1 วิ่งด้วยความเร็ว 55% และตัวที่ 2 วิ่งด้วยความเร็ว 70% ผลที่ได้คือปรับสมดุลให้รถเลี้ยวไปทางขวา และสุดท้ายเป็นโค้ดที่ถ้า B1 และ B2 อ่านค่าได้ 1 จะสั่งงานมอเตอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 วิ่งด้วยความเร็ว 0% เท่ากัน ผลที่ได้คือรถจะหยุดวิ่ง ใส่บล็อกคำสั่ง forever loop ครอบบล็อกคำสั่งทั้งหมด จากนั้นต่อสาย Micro USB ระหว่างบอร์ด KidBright กับคอมพิวเตอร์ แล้วกดสร้างและแฟลชโปรแกรมไปยังบอร์ด เท่านี้ Tuk Tuk Kid ของเราก็พร้อมลงสนามแล้ว เจ๋งไปเลย โอ้เก่งมาก ภารกิจที่ 2สำเร็จแล้ว รับไปเลย มอเตอร์ High Speed Turbo น้องๆ หนูๆ ประกอบ Tuk Tuk Kid เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เจ๋งมาก เราน่าจะพร้อมลงสนามแข่งกันแล้วล่ะ งั้นไปทำภารกิจต่อไปกันเลย ภารกิจที่ 3 ลงสนามแข่ง Tuk Tuk Kid กันเถอะ เอาละเมื่อเราสร้างและแฟลชโปรแกรมจาก KidBright IDE ไปยังบอร์ด KidBright แล้ว ให้ทำการเสียบสาย Micro USB จาก Power Bank เข้ากับบอร์ด KidBright ในรถ Tuk Tuk Kid ของเรา เพื่อเป็นการจ่ายไฟ เท่านี้ก็พร้อมลงสนามแข่งได้แล้ว เข้าประจำที่ที่จุดสตาร์ท Ready 3 2 1 Go! โอ้ย สุดยอดมาก ภารกิจที่ 3 สำเร็จแล้ว รับนี่ไปถ้วยแชมป์เจ้าความเร็วแห่งกาแล็กซี่ ตอนนี้เธอได้สร้างชื่อเสียงให้โลกไปทั่วทั้งกาแล็กซี่แล้ว เก่งมากๆ
เย้
น้องๆ หนูๆ ทุกคนเก่งมาก แต่ยังมีภารกิจช่วยโลกอื่นๆ รออยู่อีกนะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยล่ะทุกคน